สวัสดีค่ะ คลิปนี้ปูเป้จะมาพูดถึงของใส่บาตรตามวันเกิด เพื่อเพิ่มโชค เพิ่มความเป็นมงคลในชีวิตให้กับคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันกันนะคะ การทำบุญตักบาตรนั้นน่ะ มันก็จะมีทั้งของคาวของหวานใช่ไหมคะ แต่เนื่องจากดวงชะตาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน การทำบุญก็เลยต้องแตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตา วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับแบบละเอียดนะคะ ในการทำบุญของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะ ว่ามีอะไรกันบ้าง และสามารถนำไปใช้ได้แบบถาวรเลยนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ พื้นดวง เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมาก โดยเฉพาะในเรื่องหน้าที่การงาน คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบขั้นสูงสุด เลยทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีด้วย ไม่ว่าจะทำงานไหนก็รุ่ง แต่ติดนิดนึงคือเรื่องความรัก เพราะคุณมุ่งมั่นเรื่องการงานมาก เลยทำให้มีความรักช้าไปนิดนึงค่ะ สำหรับอาหารที่ใส่บาตรก็คืออาหารประเภทไข่ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นไข่ดาว ไข่เจียว ไข่ลูกเขย หรือไข่พะโล้ แกงกะทิ และขนมที่ทำจากกะทิต่างๆ เช่น ไข่หวาน มะพร้าวอ่อน มะพร้าวแก้ว ขนมใส่กะทิ เครื่องดื่มสมุนไพร เช่น น้ำกระเจี๊ยบ น้ำมะพร้าว หรือน้ำขิง หากต้องการถวายของใช้หรือทำสังฆทาน ควรเลือกถวายหลอดไฟ ไฟฉาย เทียนธูป อุปกรณ์แสงสว่าง แว่นตา หมากพลู เพราะสามารถช่วยเพิ่มพลังและแสงสว่างให้กับชีวิต และลดความใจร้อนลงได้อีกด้วยนะคะ ส่วนการทำทานแนะนำให้เติมน้ำมันตะเกียงตามวัด ทำทานแก่คนตาบอด โรงพยาบาลโรคตา มูลนิธิคนตาบอด โรงพยาบาลโรคหัวใจ มูลนิธิโรคหัวใจ เพื่อเพิ่มพลังกับชีวิต ปีนี้ความร้อนรุ่มความใจร้อนของคุณก็จะลดลง พยายามบำเพ็ญประโยชน์หรือเป็นจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่นและสังคมจะทำให้ชีวิตในปีนี้ของคุณมีแต่ความรื่นรมย์และประสบความสุขความสำเร็จตลอดปี เคล็ดลับการตักบาตรก็คือ หนึ่งนะคะ จริงๆแล้วการตักบาตรสามารถทำได้ทุกวันนั่นแหละ แต่ถ้าตักวันอาทิตย์บอกได้เลยว่าดวงดีคูณร้อยแน่นอน สอง การถวายอาหารควรเน้นกับข้าวสีแดงๆหน่อย หรือกับข้าวที่เผ็ดๆแซ่บๆหน่อย จะเป็นพวกผัดเผ็ด ผัดกะเพราก็ได้เหมือนกัน ถวายแล้วปังแน่นอน สาม อีกอย่างที่ควรจัดเซตถวายแบบไม่ขาดเลยก็คือน้ำมะพร้าวค่ะ มาดูคนที่เกิดวันจันทร์กันบ้างนะคะ พื้นดวงของคนวันจันทร์นั้นนะคะ จะมีสิ่งหนึ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลยก็คือเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ทำให้คนอื่นมีความสุขเวลาอยู่ใกล้ๆคุณ คุณเองก็เป็นคนที่มีความพยายามมาก แต่จะพยายามได้ช่วงเดียวช่วงสั้นๆเท่านั้น แถมเป็นคนใจอ่อน ใจดี บางทีก็เกินไป จนคนอื่นเขาจ้องที่จะเอาเปรียบ เพราะฉะนั้นอาหารที่ควรทำไปใส่บาตรก็คืออาหารประเภทสัตว์ปีก เนื้อไก่ ข้าวมันไก่ ไก่ย่าง ไก่เผ็ด ไก่ผัดพริกขิง ไก่ทอด แกงเผ็ดไก่ แกงเผ็ดเป็ดย่าง ข้าวผัดปูผัดผัดผงกะหรี่ ปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทย เต้าหู้ทอด แกงจืดเต้าหู้ ปลาสลิดทอด เครื่องดื่มหรือของหวานควรเลือกน้ำเต้าหู้ นมถั่วเหลือง น้ำอ้อย โดนัท นมสด นมกล่อง เผือกมันลังสาดขนมเปี๊ยะ หากต้องการถวายของใช้กับพระสงฆ์ แนะนำให้เลือกแก้วน้ำแจกันของโปร่งๆใสๆ หรือของที่เป็นคู่ๆไปถวายจะทำให้เราสดชื่นสดใส และช่วยลดความวิตกกังวลของเรา และหากต้องการทำทานควรทำทานกับมูลนิธิช่วยเหลือสตรี สำหรับการทำบุญใส่บาตรที่ทำให้จิตใจสดชื่นแจ่มใสอยู่แล้วนะคะ ก็จะคลายความวิตกกังวลเกินเหตุ เน้นในเน้นในเรื่องการช่วยเหลือสตรีนะ เช่นลูกลูกให้สตรีนั่งบนรถไฟฟ้าช่วยหิ้วของหนักหรือพยุงลูกนั่งเป็นการดีนะคะ เคล็ดลับการตักบาตรของคนวันจันทร์นั้นนะคะ ข้อที่หนึ่งเลย การตักบาตรของคนเกิดวันจันทร์ ควรตักบาตรในวันจันทร์ หากไม่สะดวกสามารถตักบาตรวันอื่นได้ แต่ถ้าเป็นวันจันทร์จะดีมากเป็นพิเศษค่ะ สอง ดีแน่นอนเลยถ้าคุณถวายอาหารออกจะเป็นแนวน้ำๆหน่อยนะคะ อารมณ์เป็นประมาณว่าพวกแกงทั้งหลายอย่างเช่นแกงส้มแกงจืด แกงเขียวหวานเป็นต้น สาม หัวใจสำคัญในการตักบาตรครั้งนี้ก็คือ คุณควรถวายมังคุดจำนวน สิบห้า ผล ย้ำ สิบห้า ผลไม่ขาดไม่เกิน รับรองดีแน่นอนค่ะ สำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ พื้นดวงของคุณนั้นนะมีความจริงใจมาก รักใครรักจริง เวลามุ่งมั่นจะทำอะไรก็ต้องทำให้สุด ไม่ชอบทำอะไรครึ่งๆกลางๆ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ เพราะคุณเป็นคนที่มีความพยายามและไม่ค่อยกลัวความลำบาก ทำให้มีโอกาสไปถึงเส้นชัยในวันข้างหน้าได้ง่ายๆเลยค่ะ อาหารที่เหมาะในการใส่บาตรของคนที่เกิดวันอังคาร ควรเน้นที่อาหารประเภทเส้นต่างๆและปลาชนิดต่างๆ เช่น ก๋วยเตี๋ยวขนมจีนวุ้นเส้น บะหมี่ ปลาช่อนตากแห้งทอด หรือปลากระพงผัดขึ้นฉ่าย ในส่วนของของหวานนั้นแนะนำให้เลือกฝอยทอง สลิม ลอดช่องผลไม้ต่างๆ เช่น ทุเรียนละกำหรือขนุนเป็นต้น หากต้องการถวายสิ่งของหรือถวายสังฆทาน แนะนำให้ใส่เครื่องมือประเภทเหล็กกรรไกร แปรงสีฟัน ยาสีฟัน พัดลม หรือกรรไกรตัดเล็บ ควรทำทานกับผู้พิการทางปากปากแหว่ง หรือผู้ป่วยโรคลมชัก หากคุณทำบุญทำทานด้วยอาหาร ความหวานและข้าวของเหล่านี้ จะทำให้คุณมีจิตใจสดชื่นสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงกระฉับกระเฉงว่องไว อารมณ์ที่เคยร้อนจะลดลง จะทำให้คุณมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมาก เคล็ดลับในการตักบาตร ข้อที่หนึ่งนะคะ ขอแนะนำให้คนที่เกิดวันอังคารทำบุญตักบาตรวันอังคาร ซึ่งตรงกับวันเกิดของตนเองจะดีที่สุด สอง การถวายอาหารขอให้คุณถวายอาหารที่แข็งๆหรืออาหารที่มีแกนหน่อย เช่น กระดูกหมูผัดเล้ง ปลาหมึก เป็นต้น ถวายแบบนี้ปังแน่นอนค่ะ สาม ส่วนของที่เป็นไฮไลท์ในการตักบาตรนั่นก็คือ การถวายนมงาดำสามกล่องรับรองว่าผลบุญจะหนุนทำให้คุณไปถึงดวงดาวได้อย่างแน่นอน ต่อไปมาดูคนที่เกิดวันพุธกลางวันกันบ้างนะคะ พื้นดวงนั้นคุณเป็นคนเก่งดีมีความสามารถรอบรู้หลายเรื่อง ทำงานได้ทุกอย่างเหมือนเป็ด ไปที่ไหนก็เจริญก้าวหน้าที่นั่น หากคนเกิดวันพุธ คนไหนมีมาแบบไม่มีคนหนุนจะปังแน่นอน แต่ปังช้ารวยช้าหน่อย แต่ถ้าคนเกิดวันพุธที่มีคนหนุนหรือมีครอบครัวส่งเสริม จะยิ่งทำให้ประสบความสำเร็จเร็วมากขึ้น คนที่เกิดวันพุธกลางวันนั้นควรใส่บาตรด้วยอาหารประเภทเนื้อหมู เช่น แกงเขียวหวานหมู หมูปิ้ง หมูทอด ผัดพริกหมู หรือคะน้าหมูกรอบ น้ำมันหอย ส่วนของหวานหรือผลไม้แนะนำให้เลือกขนมเปียกปูนเขียว น้ำฝรั่ง ชมพู่เขียว องุ่นเขียว มะม่วงเขียวเสวย หรือฝรั่ง เลือกทำทานกับคนพิการทางหู โรงพยาบาลโรคสมอง โรงเรียนสอนคนหูหนวก จะทำให้ปี ปีนั้นของคุณนั้นนะมีจิตใจที่เต็มไปด้วยความหนักแน่นมั่นคง มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ มาดูเคล็ดลับการตักบาตรของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน หนึ่ง การตักบาตรให้ปังของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนั้นก็คือเช้าวันพุธนั่นเอง สอง สำหรับคนเกิดวันพุธกลางวัน คุณควรเน้นไปในเรื่องของอาหารเส้นทั้งหลาย จะทำเองก็บุญแรง หรือจะซื้อมาใส่บาตรก็ได้บุญหนักเช่นกัน สาม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยควรจะถวายไปด้วยเพื่อเป็นการเสริมดวงของคนวันพุธกลางวัน โดยเฉพาะนั่นก็คือการถวายแตงโม จะถวายทั้งลูกก็ได้ ถ้าพระถือไหว หรือจะถวายเป็นน้ำแตงโมก็ได้ผลดีเช่นกัน คนที่เกิดวันพุธกลางวัน ก็สามารถที่จะทำบุญโดยการที่อะไรที่มันเป็นน้ำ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 ได้นะคะเพื่อนๆ ต่อไปมาดูคนที่เกิดวันพุธกลางคืนกันบ้างนะ พื้นดวงของคนที่เกิดวันพุธกลางวันกับกลางคืนนั้นน่ะ ก็มีสิ่งที่คล้ายกันก็คือเป็นคนที่ฉลาดทันคน แต่จะมีเล่ห์นิดๆ แต่บางทีอารมณ์ขึ้นง่ายหน่อย คนที่เกิดวันพุธกลางคืน คุณเป็นคนที่เจออะไรมาเยอะ ดวงคุณต้องเหนื่อยแบบสุดเหวี่ยงแน่นอน ถึงจะเจอความสำเร็จความสบายในภายหลัง คนที่เกิดวันพุธกลางคืนน่ะแนะนำให้ใส่บาตรด้วยอาหารประเภทหมักดอง ผักกาดดองผัดไข่ อาหารกระป๋องแกงใบยอ หมูยอแหนม ไข่เยี่ยวม้า ห่อหมกขนมหวานหรือผลไม้ ควรจะใส่ข้าวหมาก ขนมเปียกปูนดำ เฉาก๊วย ข้าวเหนียวดำ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ผลไม้หัวโตๆ เช่น ทุเรียน สับปะรด เป็นต้น หากต้องการที่จะถวายของใช้กับพระสงฆ์หรือทำสังฆทาน เลือกของใช้ประเภทพัดลม เทปธรรมะ ยาแก้โรคลม ยาหอม พร้อมทำทานกับมูลนิธิหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด จะช่วยให้ในปีนั้นๆของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนมีอุปสรรค อุปนิสัยที่ค่อนข้าง เหลวไหลไม่คงเส้นคงวาดื่มหนักสูบหนัก ติดการพนันจะกลับมาทุเลาอาการติดใบอบายมุขอ่ะ ก็จะดีขึ้นชีวิตจะสะอาดและค่อนข้างค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างเห็นได้ชัดเลยอะค่ะ มาดูคนที่เกิดวันพฤหัสบดีกันบ้างนะคะ พื้นดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้นน่ะ เป็นพ่อพระแม่พระแท้ๆเลยจ้า คนเกิดวันพฤหัสนี่เหมือนหลุดมาจากละครหลังข่าว คุณเป็นคนดีจริงๆ คุณชอบช่วยเหลือคนอื่น เวลาเห็นคนตกทุกข์ได้ยากก็พลอยไม่สบายใจไปด้วย เป็นคนที่ดีและบางทีก็ดีเกินเบอร์จนทำให้คนอื่นจ้องเอาเปรียบได้นะคะ มาดูของที่ใส่บาตรกันดีกว่านะคะ อาหารคาวหวานที่คุณควรเลือกซื้อเลือกใส่บาตรก็คือพืชผักต่างๆ ประเภทเถาเช่น ผัดบวบแกงเลียง ผัดเต้าหู้ ผัดฟัก น้ำเต้าหู้ น้ำผลไม้ น้ำสมุนไพรต่างๆ น้ำว่านหางจระเข้ ผลไม้หรือผลไม้ก็ประเภทเช่น แตงโม แตงไทย ส้ม หรือสาลี่ หากต้องการถวายของใช้ให้พระสงฆ์หรือทำสังฆทาน ทำบุญด้วยสบงจีวรหนังสือธรรมะ ตู้ยา หรือโต๊ะหมู่บูชา ทำทานกับโรงพยาบาลสงฆ์ บริจาคข้าวสารเสื้อผ้า ผ้าห่มกันหนาว จะทำให้จิตใจสงบรู้ทันคน สิ่งเลวร้าย หรือคนพาลไม่มาก้ำกาย มีความสุขสงบตลอดปี เคล็ดลับในการตักบาตร หนึ่ง การตักบาตรถ้าจะให้ดี ควรตักบาตรในวันพฤหัสหนึ่งครั้ง ถ้าตรงกับวันพระด้วยจะเบิ้ลบุญไปอีกเท่าตัวหนึ่ง สอง สำหรับอาหารที่อยากแนะนำเลยสำหรับคนพฤหัสนั้นก็คือถวายอาหารที่มีรสชาติหวานๆ เช่น ผัดเปรี้ยวหวานปลาสามรสเป็นต้น สาม หัวใจสำคัญขาดไม่ได้เลยคือ การถวายขนมหวานโดยเฉพาะขนมที่มีนามมงคล เช่น ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเป็นต้น เพราะเป็นการเสริมดวงให้ปัง ทำให้ชีวิตราบรื่นไร้อุปสรรคนั่นเอง สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นั้นนะคะ พื้นดวงนั้นน่ะ เป็นคนที่ เอ่อ คุณเป็นคนรักครอบครัวมาก อยากให้คนที่บ้านอยู่สบาย คุณเลยขยันสร้างเนื้อสร้างตัว หวังสร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่น อนาคตมีโอกาสร่ำรวยได้ แม้ว่าช้าหน่อยแต่ก็รวยแน่นอน การใส่บาตรสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เน้นของที่มีความหอมต่างๆ เช่น ข้าวปากหม้อ ข้าวหอมมะลิ ยำใส่หอมใหญ่ ไข่เจียวหอมใหญ่ ผักกาดหอม และของหวานจำพวกเค้กกล้วยหอม น้ำมะพร้าวน้ำหอม น้ำเก๊กฮวยหรือไอศกรีม ผลไม้ที่มีกลิ่นหอมต่างๆ เช่นกล้วยหอมเป็นต้น เลือกถวายสังฆทาน หรือถวายของพระสงฆ์ หรือถวายวัดด้วยการใช้ประเภทนาฬิกา โต๊ะรับแขก ดอกไม้ที่สวยและหอม ระฆังหรือย่าม ทำทานกับเด็กด้อยโอกาส บริจาคเงินหรือเสื้อผ้า หรือของใช้เพื่อการศึกษา ทำให้คุณนั้นก็มีแต่ความสดชื่นแจ่มใส มีคนรักใคร่สนับสนุน ทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เคล็ดลับการตักบาตรนะคะ หนึ่ง ขอแนะนำให้คนที่เกิดวันศุกร์ตักบาตรในวันศุกร์ ซึ่งตรงกับวันเกิดตัวเองสักครั้ง เพื่อความเสริมดวงชะตาของตัวเอง สอง การตักบาตรสำหรับคนเกิดวันศุกร์ควรจะมีการถวายอาหารที่มีส่วนผสมของมะลิ เอ่อ กะทิ เช่น แกงเขียวหวาน ต้มข่าไก่เป็นต้น สาม อีกอย่างที่ควรจัดเซตถวายแบบขาดไม่ได้เลยคือส้มจำนวนหกผล เน้นเป็นส้มผิวสวยเกลี้ยงด้วยจะดีมาก มาดูสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์กันค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์พื้นดวงนั้นนะคะ จะเป็นดวงม้ามืดแท้ๆ คนเกิดวันเสาร์เป็นคนที่มีความสามารถมาก เก่งหลายอย่างแต่ไม่ค่อยแสดงออก ซึ่งความสามารถของตนเอง เป็นคนที่ทำอะไรแล้วอ่ะ เป็นเสือซุ่มเงียบ ชอบวางแผนคนเดียว เวลาตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คนเกิดวันเสาร์ทำให้ถึงที่สุดแบบไม่ยอมลดความพยายามเลยล่ะ มาดูอาหารนะคะที่จะใส่บาตรของคนที่เกิดวันเสาร์ จะให้เลือกเป็นพวกที่ดีต่อสุขภาพ เช่นแกงจืดมะระยัดไส้ แกงส้มมะรุม แกงเลียง สะเดาน้ำปลาหวาน น้ำพริกปลาทู มะเขือยาว เครื่องดื่ม ผลไม้และของหวานประเภทลูกตาลเชื่อม ขนมหม้อแกง ชากาแฟหรือโอเลี้ยง ควรทำบุญถวายโลงศพ กวาดลานวัด ล้างห้องน้ำวัด ถวายร่ม หรือการให้ชำระหนี้สงฆ์ ทำทานกับโรงพยาบาลโรคจิต โรงพยาบาลประสาท จะทำให้คุณนั้นจิตใจแจ่มใสขึ้น คิดสิ่งใด ทำสิ่งใดก็ล้วนแต่ปราศจากอุปสรรค เคล็ดลับในการตักบาตรสำหรับคนวันเสาร์นะคะ ข้อที่หนึ่ง ทำให้คุณนั้นน่ะโล่งนะคะ โดยเฉพาะการตักบาตรตอนเช้าก็คือให้ตักบาตรวันเสาร์ในวันเดียว หรือจะตักบาตรทุกวันเสาร์ตลอดเดือนก็ยิ่งปัง สอง ขอให้คนวันเสาร์นั้นเตรียมอาหารแนวๆของหมักดองไว้ถวายพระ เช่นผักกาดดองขิงดองเป็นต้น สาม ส่วนเคล็ดลับที่เป็นหัวใจของการตักบาตรเลยก็คือการถวายขนุน ถ้าถวายน้ำหนักเจ็ดขีดพอดีจะดีมาก เพราะจะเป็นการเสริมดวงของคนที่เกิดวันเสาร์นั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้ทราบแล้วว่าอาหารคาวหวานหรือของใช้ประเภทไหน ที่เป็นมงคลสำหรับการใส่บาตรในวันเกิดของคุณอย่างน้อยที่สุด ก็สามารถช่วยเป็นไกด์ให้คุณเลือกซื้อหรือทำประเภทอาหารใส่บาตรได้โดยไม่ต้องปวดหัวว่าจะทำอะไรดี การใส่บาตรช่วยเติมเต็มความสุขใจให้กับเราทุกครั้งที่เราใส่บาตร ไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตรเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ใส่บาตรให้พ่อแม่พี่น้องญาติที่ล่วงลับ หรือใส่บาตรให้เจ้ากรรมนายเวร เทพยาบาล เทพยดานางฟ้าที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองเรา การใส่บาตรมันจะช่วยทำให้เรานั้นมีจิตใจที่สุขสงบได้บุญกุศล นอกจากเรื่องพื้นชะตาแล้วอ่ะ อีกเรื่องที่มีความสำคัญมากไม่แพ้กัน นั่นก็คือเรื่องของการทำบุญ เพราะแต้มบุญของเราสามารถหนุนนำให้คุณไปสู่ความสำเร็จบนดวงดาวได้ แต่การทำบุญนั้นมีหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนยากจนไถ่ชีวิตโคกระบือไหว้พระ แล้วแต่คุณจะเลือกทำ แต่สิ่งที่ทำไปแล้วนั้นย่อมเกิดประโยชน์และบุญกุศลมากมายสำหรับคนที่รับได้เช่นกันค่ะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ